มีทั้งหมดสามสี สีดำ สีเทา แล้วก็สีแดงนะครับผม ใครสนใจยิงลิงก์ใต้คลิปครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับผมนะครับคุณ ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับผมนะครับคุณเติ้ล วันนี้เราจะพาทุกคนมา สอนนะฮะผมเจอคอมเมนต์หนึ่งนี่นะครับคอมเมนต์นะ มันทำให้ผมสงสัยว่า สิ่งนี้นะ สิ่งนี้ มันคืออะไร อี แป๊บหนึ่งขอโทษนะครับที่เมื่อกี้พูดอะไรไม่ดี อันนี้คือมันเป็นตอนสามทุ่มใช่ และผมเริ่มจะ คือ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้อัดคลิปเพราะ โรงเรียนเขาเปิดแบบออนไซต์นะครับเราก็อาจจะไม่ได้กลับมาอัดคลิปแบบปกติหรือทุกวันนะ อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งอันนั้นก็โอเคได้นะครับ แต่อันเนี้ยเอามา อันนี้นะมันเป็นรถไฟแบบ อันนี้จะเป็นรถไฟอันนี้จะเป็นรถไฟแบบเอ่อขนส่งคนอย่างเช่น แป๊บหนึ่งนะครับ ขนส่งคนนะครับขนส่งคนยังไง อ่าเดี๋ยวผมพาทุกคนไปสาธิตนะว่าส่ง ขนส่ง ขนส่งคนยังไงนะครับ มันเป็นแบบนี้ครับ ขอโทษนะถ้าได้ยินเสียงทางบ้านนะเพราะมันมีคนบางคนนะชอบพูดเยอะนะครับ ไม่สนใจอะไรนะเขาจะพูดเยอะ มันไปแล้ว มาอย่างนี้เป็นต้นนะเดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูกันว่าทำยังไงอย่างนี้นะฮะเรานั่งนะฮะ อันนี้คือรถไฟแบบเดียวกันที่เราสร้างในสวนสนุกอันนั้นนะ แต่แค่เป็นแบบ แบบเข้ากับธีมเมืองมากเลยมันเป็น เมืองโมเดิร์นนะก็ต้องอะไรที่มันแบบ อยู่อลังการเนี่ย มันจะเป็นรถไฟแบบนี้นะคือส่งคนไปอีกแต่ละจุดนะฮะ มันคือรถไฟโดยสาร เนี่ยอย่างเงี้ย นะเป็นต้นนะเนี่ยเป็นเนี้ย เป็นต้นนะครับที่เราต้องทำ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นเมืองของใครอันนี้เป็นเมืองที่ผมสร้างมานานแล้วครับ เมืองนี้ผมก็เข้ามาทำอะไรทุกวันนะครับ ไม่ได้แบบ ห่างจากเมืองนี้เลยนะ ก็อาจจะเห็นว่า ผมออนไลน์อยู่ใน Roblox ค่อนข้างบ่อย แต่ไม่ได้อัดคลิปนะ เพราะ ผมกำลังมีคอนเทนต์อะไรสักอย่าง แต่ไม่สามารถ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปยาวก็เลยอัดตามนี้เลยก็แล้วกัน เพราะ หลายๆอย่างน่าจะอะไรที่ได้ดี แต่ถ้าได้ยินเสียงรบกวนเดี๋ยวแทรกให้ เพราะทางบ้านเขาก็ดูทีวีอยู่นะครับ ก็ขอโทษ ได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษต่อๆ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ นี้ใช่ไหม นี่นะฮะ อันนี้นะฮะ อันนี้ผมขออันนี้มาสาธิตนะฮะ เพราะมันก็เหมือนกับอันนั้นนะฮะ เขาบอกว่าเขาสอนให้เราสอนสร้างอันนั้นใช่ไหมครับ อันนี้มันก็เหมือนกันครับ มันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน อย่างเช่นอันนี้คือ อ่ะ เรามาถึงจุดหนึ่งและจุดจุดหนึ่งชื่อว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แบบนี้นะฮะ และเราก็ทำการสร้างสถานีต่อไป มัน อ๋อ เกมนี้มันมี achievement หนึ่งนะ achievement นี้คุณจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ เขาบอกว่า ให้รถไฟพวกนี้ถึงสามสถานีนะฮะ อันนี้คือสถานีที่สามละ มา นะฮะ แล้วก็ ทำ อ่ะ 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 ไม่ไป อ่ะ แล้วก็ทำการสร้างสถานีที่สี่นะฮะ แบบนี้นะฮะ ไม่จำต้องให้เท่ากันนะ ถ้าไม่เท่ากันแล้ว เอาเบี้ยว โอเค เอาเบี้ยว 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 ก็นี่นะฮะ แบบนี้นะ และ คุณมองเห็นใช่ไหมมันมีรถไฟสองอัน มันมีรถไฟสองอันทำยังไง ทำการเชื่อม กับเชื่อม และเราอยากให้ทุกคนดูนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ รถไฟ อย่างเช่น อ่ะ เปิด รถไฟนะฮะ ทุกคนลองดูรถไฟ พอมันมาจอดตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ จอดตรงนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะ ขอโทษ แป๊บนึงนะ มันมีข้อผิดพลาดครับพอดี ต้องลดขบวนลงไปหน่อย มาลดขบวนเหลือสามขบวนมา แล้วก็ ออน ได้ไหม อ่ะอ่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าจอดติดกันได้ด้วย เฮ้ย ไม่ธรรมดา ฮัลโหล จะไปไหมเนี่ย ว่าไอ้รถไฟคันนี้มันบักบักนะ อ๋อ มันไม่บักนะ นี่นะฮะ แอปเนี้ยนะฮะ แล้วดูนี่นะฮะ รถไฟมันก็จะขับไปอย่างนั้นใช่ไหม อับ ขอโทษครับ พอดีลืมสร้าง มา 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 มากลับมากลับมา นี่งั้นทุกคนต้องสร้างแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่ ตัวนี้มันจะมันจะไปตลอดเลย มันจะไม่หยุดให้เราได้เห็น มาแล้วต้องทำพยายามสร้างนะฮะ แต่เสียง ทีวีก็ไม่เอาเดินดังเลยไม่ใช่เลย อย่างนี้นะฮะ ดูนะครับ มันจะเป็นยังไง มาดูกัน มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราดูกันหนึ่ง ทุกคนอาจจะเห็นผมตัดละ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะวน แบบพอมันมีคนจากตรงนี้ใช่ไหมมาถึงปุ๊บ มันก็จะมา มันก็จะมาส่งคนตรง ก็จะคนมาส่งที่สถานีนี้ พอคนเข้า พอคนเข้ารถไฟต่ออีกครั้ง มันจะส่งไปที่สถานีนี้ สถานีนี้ สถานีนี้วนไปวนมา มันระบบของอันนั้นเลยครับ แต่นั้นมันเป็นสามขบวน ไม่สามสถานี และโหมดมันอยู่โหมดไหนฮะ กดเลขหนึ่งในคีย์บอร์ดฮะ หรือใครได้ในโทรศัพท์ก็กดตรงที่มันเป็นรูปชิงช้าสวรรค์นะครับ แล้วก็ไปที่หมวดสุดท้ายครับ หมวดสุดท้ายนะ มันจะมี อันเนี้ยที่มันไม่ใช่เครื่องเล่นรถไฟเหาะ อันนี้เครื่องเล่นรถไฟเหาะนี่สวนน้ำ อันนี้ รถไฟส่งโดยสาร ถ้าขอผมขอเรียกอย่างนั้นโดยตรงนะ โอเค ได้เวลาจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ คือคลิปนี้เป็นคลิปสั้น เพราะไม่ได้มา เล่นอะไร ผมแค่มาสอนนะครับ โอเค ถ้าใครสงสัยอะไร อย่าลืม สั่งโลกอ่าน อะไร มันมืดแล้ว หัวสมองแทบจะไม่สั่งการ อ่ะ ถ้าใคร มีปัญหาอะไร อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ อาจจะตอบช้า แต่ ถ้ามันรู้สึกว่ามันมีปัญหานี้บ่อยเกินไป เดี๋ยวผมจะลงคลิปมาให้นะครับ นี่สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใหม่หน้า บ๊ายบาย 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 บ๊าย